เราได้นึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะ นุ่มค่ะ ข้าวเหนียวเนี้ยเราก็ทานได้ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างส้มตำ หรือปลาทอด ไข่ต้มอะไรจิปาถะนะคะ เยอะแยะได้เลยค่ะข้าวเหนียวทำกับแกงอ่อมลาบอะไรเงี้ยถูกใจมากเลยนอกจากจะทานข้าวเหนียวกับของคาวแล้วเรายังนำข้าวเหนียวมาทำเป็นของหวานได้นะคะจิปาถะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปียกลำไย หรือข้าวเหนียวมูนหรือข้าวกะทินะคะ พอดีที่บ้านมีมะม่วงนะคะ ก็คงจะทำข้าวเหนียวกะทินะคะกินกับมะม่วงนะคะ ได้ลูกโตด้วยนะคะเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ส่วนผสมของเราที่จะทำข้าวเหนียวมูนหรือข้าวเหนียวกะทินะคะ จะมีข้าวเหนียวสุกอยู่ สามร้อย กรัม น้ำตาลอยู่ ห้าสิบ กรัม และน้ำกะทิอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ ส่วนเกลือนั้นก็แค่หยิบมือนึงก็พอนะคะ
เทน้ำกะทิเอาไฟขนาดกลางนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ และเกลือนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะเกลือก็ใส่แล้วแล้วก็เคี่ยวกะทิก่อนนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่อยเอาข้าวเหนียวลง แป๊บเดียวเองค่ะ ในกรณีนี้ถ้าใครมีใบเตยนะคะก็ให้ทิ้ง ใบเตยลงไปในนี้ด้วยนะคะ หรือจะหั่นเป็นชิ้นขนาดหนึ่งนิ้วก็ได้นะก็ทิ้งลงไปเคี่ยวกะทินะคะให้น้ำตาลละลายให้กลิ่นใบเตยออกมาหอมเลยค่ะ แล้วค่อยตักใบเตยออกนะคะหรือบางคนจะทิ้งใบเตยไว้ในนั้นก็ได้แล้วก็เอาข้าวเหนียวลงนะคะมันก็จะได้หอมโอเคน้ำตาลละลายแล้วลงไปค่ะสวยค่ะ ใครชอบหวานก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ แต่แอนย่าคิดว่าแค่น้ำตาลห้าสิบกรัมกับข้าวเหนียวสุกสามร้อยกรัมเนี่ยแอนย่าก็ว่าหวานแล้วนะ ลองชิมดูก็ได้ค่ะว่าเอ๊ะความหวานที่เราชอบอ่ะมันพอดีสำหรับเราไหมถ้าไม่พอดี เราก็ใส่เพิ่มได้นะคะไฟมันแรงไปก็อ่อนไฟลงได้นะคะความแรงความอ่อนของไฟที่บ้านแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ กะเอานะคะ แอนย่าว่าเนี่ยมันแรงไปนะของแอนย่าเนี่ยเดี๋ยวอ่อนเลยค่ะเอาให้อ่อนสุดๆค่ะ กะทิเริ่มที่จะเข้าน้ำเข้าเนื้อกับข้าวเหนียวแล้วค่ะ ปรับให้อ่อนเลยค่ะ ขอชิมนี่
โอ้ยหวานแล้วค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่เพื่อทำน้ำกะทินะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนน้ำกะทินะคะ กะไปประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่นิดนึง เป็นแป้งข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวรีบคนแป้งให้มันเข้ากัน จะได้ไม่เป็นก้อน ที่ทำน้ำกะทิเพื่อโรยหน้ากะทินะคะ ใส่ไอ้แป้งข้าวโพดลงไปเพื่อให้มันจะได้น้ำกะทิมันเข้มข้นขึ้นมานะคะ ให้มันออกแรงเหนียวๆหน่อยนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้เครื่องมือให้ถูกต้อง มันต้องเป็นเครื่องอย่างเงี้ย ก็คือน้ำกะทิที่ใช้ราดมันก็จะเค็มออกปลาแรมปลาแรมนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีความเข้มข้นของแป้งข้าวโพดสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมมะม่วงนะคะ ว้าว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวางข้าวเหนียวร้อนๆหวานมันค่ะ อร่อย หากคุณชอบวิดีโอคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนย่านะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้แอนย่าด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ